อุบลราชธานีนะครับ
ครับ
สุรินทร์
ครับ
ศรีสะเกษและที่สำคัญในวันนี้ครับก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ที่เราเป็นพื้นที่สำคัญในการที่จะซักซ้อม
วันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งคือพี่ๆสื่อมวลชน โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 อุบลราชธานี รวมถึงสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์
ขอให้ทุกท่านได้ลุกยืนขึ้นต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
พื้นที่ส่วนหลัง อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ การเตรียมความพร้อมตามแผนเผชิญเหตุ เมื่อมีเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จะมีขั้นตอนการปฏิบัติตามลำดับดังนี้ พื้นที่อันตราย ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ณศูนย์พักพิง ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะทำหน้าที่เฝ้าระวังพื้นที่เพื่อดูแลทรัพย์สินของประชาชนลำดับต่อไป จะเป็นการสาธิตสถานการณ์สมมุติ กรณีมีเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่ชายแดนอำเภอบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวดได้รับรายงานว่ามีการปะทะด้วยปืนเล็กบริเวณชายแดน
หัวสองเปลี่ยน หัวสองเปลี่ยน หัว24นี้จะใช้ยิงตรวจพบรถบรรทุกBM21ของฝั่งกัมพูชาเคลื่อนที่เข้าไปที่แนวชายแดนหันปากกระบอกปืน มาฝั่งอำเภอบ้านกรวด
รายงานว่า รถบรรทุก BM 21 เคลื่อนมาประชิดชายแดนหันปลายกระบอกปืนมาทางแจ้งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการเตรียมความพร้อมตามแผนยุทธการอพยพประชาชนขั้นสูงสุดพร้อมปฏิบัติหน้าที่เมื่อได้รับแจ้ง
ยิงใช้หนึ่งฝ่ายต่อสู้หนึ่งหัวสองเปลี่ยน หัวสองเปลี่ยน หัว24นี้ BM21ทำการยิงเข้ามาในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดเปลี่ยน หัว2 8แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการทุกแห่งให้แจ้งประชาชนเข้าพื้นที่ปลอดภัยด่วนที่สุด
แจ้งสถานีตำรวจภูธรทุกแห่งในพื้นที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนครับรายงาน ให้อำเภอบ้านกรวดทราบว่ากองกำลังฝ่ายตรงข้าม ได้ยิง BM21 ครบชุด แล้ว และตรวจพบว่ารถบรรทุกนายอำเภอบ้านกรวดจึงสั่งเคลื่อนย้ายประชาชนออกจากพื้นที่อันตรายโดยทันที เพื่อเดินทางไปยังพื้นที่ปลอดภัยที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดเตรียมไว้ปลอดภัยจากการสู้รบไปตามเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากสถานีตำรวจภูธรทุกแห่งในพื้นที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทุกหมู่บ้านประจำตามจุด ทางร่วมทางแยก เพื่ออำนวยการจราจรให้กับผู้ประสบภัย โดยหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางหลักหมายเลข 2445 และ มีความรวดเร็ว ในขณะเดียวกันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่ประจำ อยู่ในทุกหมู่บ้านจะทำหน้าที่ ลาดตระเวนตรวจตราบริเวณอาคารกองร้อยอาสารักษาแดนอำเภอบ้านกรวดที่ 5 เพื่อเป็นจุดบัญชาการทั้งรายงานข้อมูลให้จังหวัดบุรีรัมย์ทราบเป็นระยะ นี่คือการปฏิบัติในห่วง
24 นี้จัดใจหนึ่งตรวจพบกองกำลังฝ่ายตรงข้ามได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนเข้าพื้นที่ตอนในของฝ่ายกัมพูชาสถานการณ์รบคลี่คลายเปลี่ยน
การของพี่ๆทหาร ตลอดจนถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้
ใช่ครับ
ย้ำเสมอว่าสิ่งเหล่านี้คือการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อตนเองและต่อเพื่อนๆทุกคนและพี่น้องประชาชนทุกคน
ว่าเราต้องเน้นในเรื่องของการป้องกันก่อนภัยมาที่เป็นผู้ได้รับนโยบายและนำไปสานต่องานในพื้นที่ครับ
ครับและนอกจากนี้วันนี้ยังมีคณะรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางมาร่วมคณะกับท่านนายกรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสนานันทกุลครับ รวมถึงท่านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม รวมถึงท่านเลขากวางครับท่านเลขาไตรสุรีไตรสรณกุล เลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับ ท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีการนำของฝ่าย ปกครองนะครับวันนี้ฝ่ายราชการประจำนำโดยท่านนฤชาโคสาศรีวิไล
โอเคครับขยับครับขยับยาวเลยครับเดินยาวครับ เดินยาวครับจะเปิดกลางไว้ให้นะครับ